ข่าวเด่นโรงพยาบาลพนมไพรประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง เมษายน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร มอบหมายให้นางลลิตาบุญทัน หัวหน้ากลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลพนมไพร ต้อนรับนายประวุฒิ ละครราช เภสัชกรเชี่ยวชาญ ด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการการออกตรวจประเมินมาตรฐานสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ เพื่อยกระดับมาตรฐานและบริการศูนย์เวลเนส นวดไทยพรีเมียม และไทยเวิลด์คลาสสปา เพื่อส่งเสริมชี้แนะปรับปรุงพัฒนาและกระตุ้นให้เกิดการยกระดับมาตรฐานสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ขึ้นเป็นศูนย์เวลเนส ณ อาคารแพทยาลังกา โรงพยาบาลพนมไพร และสถานประกอบการในเขตพื้นที่อำเภอพนมไพรจำนวน สอง แห่ง วันที่ สอง เมษายน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการซ้อมแผนรองรับอุบัติเหตุหมู่เสมือนจริง โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมไพร และภาคีเครือข่ายผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมอบรม ในภาคเช้าเป็นการอบรมด้านวิชาการ โดยแพทย์หญิงปพิชยาสงครักษ์ นายแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลพนมไพร นายนิตนันท์นาเมืองรัก เจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงาน ผู้ช่วยเลขาสปท.อำเภอพนมไพร และนางละเมียดสิงห์ทีหัวหน้างานอุบัติเหตุฉุกเฉินและนิติเวชโรงพยาบาลพนมไพร ณ ห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลาชั้น สี่ และในภาคบ่ายเป็นการฝึกซ้อมฝึกสถานการณ์จริงการซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุหมู่ประเภทอุบัติเหตุทางท้องถนน มีผู้บาดเจ็บหลายราย ณ บริเวณถนนหน้าโรงเรียนบ้านสระแก้วเจริญศิลป์ ตำบลสระแก้ว และโรงพยาบาลพนมไพร ในวันเดียวกันเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร และคณะกรรมการบริหาร เจ้าหน้าที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ต้อนรับคณะศึกษางานพร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระบบบันทึกข้อมูลบริการผู้ป่วยใน ไอ พี ดี Paperless จากโรงพยาบาลเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด นำทีมโดยนายแพทย์นพนันท์ภูคำ นายแพทย์ชำนาญการและคณะ ซึ่งสนับสนุนการดูงานโดยนายแพทย์สุพัฒน์พงษ์สิงห์ยบุตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษตรวิสัย ณ ห้องประชุมปิติทั้งไพศาล ชั้น สาม อาคาร หกสิบ ปีจุฬาภรณ์ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบันทึกข้อมูลและระบบที่เกี่ยวข้องณแผนกต่างๆภายในโรงพยาบาลพนมไพร ในวันที่ สาม วันที่ สิบ วันที่ สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เวลา แปดนาฬิกา นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร สนับสนุนให้บุคลากรโรงพยาบาลพนมไพร ออกให้บริการคัดกรองมะเร็งในโครงการสร้างความรอบรู้และการเข้าถึงการคัดกรองมะเร็ง เสริมสร้างความเข้มแข็งและขยายหน่วยนวัตกรรมบริการอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็ง ห้า กิจกรรม ในรอบเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ แห่งได้แก่ วันที่ สาม เมษายน ให้บริการณ รพสต.บ้านโพใหญ่ วันที่ สิบ เมษายน ให้บริการณ รพสต.บ้านหัวนา วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ให้บริการณ พี ซี ซี พนมไพร วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ให้บริการณ รพสต.วารีสวัสดิ์ ซึ่งในการให้บริการหน่วยให้บริการคัดกรองได้ให้การตรวจคัดกรองณจุดบริการประจำตำบลนั้นๆ และผู้ที่อยู่ในเกณฑ์การคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดีจะได้รับใบนัดในการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องในวันถัดไปที่โรงพยาบาลพนมไพร ในวันที่ ห้า วันที่ สิบ และวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที โรงพยาบาลพนมไพร ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันคล้ายวันสำคัญของชาติไทย ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสอจอสพระราชทาน จังหวัดร้อยเอ็ด แจ้งให้สอจอสพระราชทานอำเภอทุกอำเภอดำเนินกิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญของชาติไทย ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยตามแผนงานได้กำหนดกิจกรรมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานจำนวน สาม กิจกรรมดังนี้ วันที่ ห้า เมษายน กิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ สอง เมษายน ณ วัดแก้วสว่าง ตำบลสระแก้ว อำเภอพนมไพร วันที่ สิบ เมษายน กิจกรรมเนื่องในวันจักรี ในวันที่ หก เมษายน ณ วัดแจ้ง ตำบลดานวล อำเภอพนมไพร วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เนื่องในวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยี่สิบห้า เมษายน ณ วัดเสมาไตรราช ตำบลแสนสุข อำเภอพนมไพร วันที่ เก้า เมษายน เวลา สิบสาม นาฬิกา ตัวแทนคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลพนมไพร ร่วมงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงาน ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบ เมษายน เวลา สิบ นาฬิกา นายแพทย์วัชระ เอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร และนางสุกัญญาชัยภูมิ หัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลพนมไพร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด คณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทับไทย โดยมีนายสุเทพพิมพิรัตน์ นายอำเภอพนมไพร เป็นประธานการประชุม พร้อมกับคณะกรรมการจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้เพื่อการติดตามและการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับตำบลอย่างต่อเนื่อง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา เจ็ด นาฬิกา โรงพยาบาลพนมไพร นำโดยนายแพทย์วชิระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร พร้อมคณะกรรมการบริหารและบุคลากรโรงพยาบาลพนมไพร จัดกิจกรรมภายใต้แผนหน่วยงานคุณธรรมและองค์กรแห่งความสุข เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์และโอกาสการบูรณะศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลพนมไพร โดยร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูป เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมบุคลากรและสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ของไทย ณ บริเวณด้านหน้าศาลาพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลพนมไพร เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา โรงพยาบาลพนมไพร พร้อมหัวหน้าหน่วยงานราชการร่วมพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุเทพพิมพิรัตน์ นายอำเภอพนมไพร ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการการป้องกันลดอุบัติเหตุทางท้องถนน อำเภอพนมไพร เป็นประธานเปิดกิจกรรม ณ บริเวณสี่แยกพระเศวตสุวรรณภาพันธ์ อำเภอพนมไพร เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่มีจิตสำนึก มีระเบียบวินัย และปฏิบัติตามมาตรการด้านการขับขี่อย่างปลอดภัย เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที โรงพยาบาลพนมไพร โดยเจ้าหน้าที่งานอุบัติเหตุฉุกเฉินและนิติเวชต้อนรับและให้ข้อมูลตัวแทน ดอกเตอร์นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด เภสัชกรประวุฒิละครราช รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด และคณะเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจทีมปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุจากการจราจรทางท้องถนน รวมถึงการบริการจัดการทรัพยากรในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลพนมไพร เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายแพทย์วชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร เป็นประธานเปิดป้ายห้องออกกำลังกาย พร้อมด้วยตัวแทนคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลพนมไพร ณ ชั้น สี่ อาคาร หกสิบ ปีจุฬาภรณ์ เพื่อเป็นห้องสำหรับออกกำลังกายของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมไพร ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์ที่ สาม บุคลากรเป็นเลิศ และเป้าหมายกระทรวงสาธารณสุข ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน เวลา สิบสี่นาฬิกา นายแพทย์วชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็นสี่ทีม เพื่อออกแบบสร้างสรรค์กิจกรรม เช่น ขบวนแห่และการแต่งกาย ภายใต้สีตามอัตลักษณ์คุณธรรมสี่สีได้แก่ สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว และสีแดง มีกิจกรรมออกกำลังกายด้วยบาสโลป การประกวดนางสงกรานต์ และร่วมกันแห่พระพุทธรูปรอบพื้นที่โรงพยาบาลพนมไพร จากนั้นร่วมกันรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ ณ บริเวณสนามกีฬาโรงพยาบาลพนมไพร วันที่ สิบแปด เมษายน เวลา สิบนาฬิกา นายแพทย์วชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร มอบหมายให้นางสุกัญญาชัยภูมิ หัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลพนมไพร ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปราม การประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอพนมไพร โดยมีนายพศินศรีธร ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานการประชุม พร้อมกับคณะกรรมการจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้เพื่อการติดตาม การดำเนินการ การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับอำเภออย่างต่อเนื่อง เวลา สิบสามนาฬิกา นายแพทย์มนัสวี เลียงจินดาถาวร แพทย์ที่ปรึกษาและผู้รับผิดชอบงานจิตเวชและยาเสพติด และทีมเจ้าหน้าที่กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลพนมไพร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอพนมไพร เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโพใหญ่ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองทับไทย ออกติดตามเยี่ยมผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดหลังการรักษาจำนวนสองราย